ด้วยดาวเพียงแค่39,000บาทเท่านั้นไม่มีเก็บเพิ่มนะคะซื้อได้ทุกอาชีพเลยสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับซาร่าเช่นเคยนะคะวันนี้ซาร่าเตรียมรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้าปา j e เจโร่สปตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวปา j e เจโร่จีทีพัทนะคะราคารถอยู่ที่1นึ่งล้านสามแสสี่สำหรับสีปกตินะคะ สีขาวเพิ่มอีก1 5 0 0ง 15, บาทเป็น13 99 000นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ซาร่าจัดโปรอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าซาร่าแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะชิ้นแรกนะคะตัวนี้ตัวอักษรปาเจโรสปอร์ตตัวนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเงินหรือสีดำนะคะเอาที่ตามใจคุณลูกค้าชอบได้เลยค่ะชิ้นที่2ตัวนี้นะคะชุดแต่งเเตนะคะเป็นของสปอร์ตไรเดอร์นะคะ ชุดแต่งตัวนี้มีทั้งหมด8เวอร์ชั่นนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะตามมาด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้คิ้วร้อนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าเลือกเป็นสีตัดกับตัวรถก็ได้นะคะแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะตามมาด้วยตัวนี้นะคะจุดเด่นของเราเลยตัวนี้ซาลาเปลี่ยนแม็กให้นะคะเป็นขอบ20นิ้วคุณลูกค้าสามารถเลือกรายได้นะคะไม่มีเก็บเงินเพิ่มเลยค่ะ ตามด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้เป็นกาบข้างนะคะเพิ่มความแข็งแรงความแร่งให้กับรถทําให้รถดูสปอร์ตและใหญ่ขึ้นนะคะแถมฟรีให้ค่ะตามมาด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้นนะค,ะคร,คบร,รอบมือ,มะะอปเปิดเป็นสีดํานะคะทําให้การใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เป็นรอยนะคะยืดระยะเวลาการใช้งานตามมาด้วยด้านข้างนะคะ สเกิร์ตท้ายรถนะคะของสปอร์ตไลเดอร์มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมท่อกลมหรือท่อคู่นะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะตามที่ต้องการได้เลยค่ะตามลวดดอักอนท้ายรถนะคะปาร์ติโอสปอร์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้ถ้าแถมก็ซาราแถมให้ฟรีค่ะตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะออกแบบมาจากโรงงานนะคะใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะดับด้วยภายในตรงด้านกลางนะคะจะมีจอกลางมากับตัวรถให้นะคะคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับสาย HDMI นะคะดู YouTube ได้ขณะการเดินทางนะคะทำให้สะดวกเพื่อเลินมากยิ่งขึ้นนะคะมาที่ด้านหน้านะคะ ่อนังสีดำเป็นบ่อไฟฟ้านะคะปรับได้8พิศทางหน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะมีคุยคอนโทรลและแพทเดิชิพเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยป,ะะปุ่มสตาร์ทนะคะกดปุ่มสตาร์ทที่ตัวรถไม่ต้องใช้กุญแจไขที่คอพวงมาลัยง่ายในการใช้งานนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า $3,9900 กับสิ่งที่ซาลามอบให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจติดต่อผ่านซาลาได้นะคะ099-283-3888ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายาขายขอออนไลน์พนักง,งานบริษัทนะคะกู้ร่วมได้นะคะคนค้ำไม่เช็คแบค็กล i s บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะเวลาทำสัญญา ถ้าสนใจทวหาสลา,าได้เลยนะคะเดี๋ยวสลา,าขอไปดูรถให้คุณลูกค้าต่อก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ